คนที่คุณนึกถึง เขาพร้อมที่จะจริงจังและชัดเจนกับคุณแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะทุกคน เพราะว่าบีไม่ได้หยิบดวงของใครคนใดคนหนึ่งมาอ่านเนาะ เป็นดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอค่ะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกออกมาเป็นหนึ่งเหรียญ แปดไม้ และสองเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ พลังงานประจำตัวของคุณเนี่ยต้องบอกว่าเวลาคุณรักใครอะค่ะ หรือคุณพูดคุยสานความสัมพันธ์กับใคร คุณใช้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณให้ใจให้ความมั่นคงนะคะ ให้ความเชื่อมั่น ให้จน จนเขาสัมผัสได้อะว่าคุณต้องการจะจริงจังกับเขาจริงๆอะนะคะ แต่ตอนนี้คุณน่ะเริ่มไม่แน่ใจ เพราะว่าไพ่แปดไม้ใบเนี้ยค่ะ ออกมาในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันดูเงียบๆ ช่วงนี้มันดูความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนานะคะ เราก็ดูห่างๆมาสักระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เรียกว่ามันมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณเองน่ะมีความหวั่นไหวในใจ นะ แล้วคุณก็คือไม่มั่นใจด้วยว่านะใจของเขานะคะมั่นคงต่อคุณน่ะจริงๆหรือเปล่า ตัวของคุณเองค่อนข้างมีความสับสนในณเวลานี้นะ เพราะบีมองว่าสถานะในณเวลาเนี้ย ตามหัวข้อเราเลยคือมันยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ อาจจะเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ มันทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าหรือเขาคุยกับคนอื่นนอกจากคุณหรือเปล่า หรือมันมีอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบใจในตัวของคุณไหม นะคะ เขาไม่ ไม่สามารถที่จะมั่นคงกับคุณได้ เหมือนกับที่คุณคิดหรือเปล่า อ่ะ เหมือนคุณเองเนี่ยค่ะ ก็คิดเยอะมากๆ แต่คุณก็คิดแต่อยู่ในมุมของคุณนะ คุณไม่ได้พูดให้เขาได้ฟังนะคะ คุณไม่ได้บอกเขาว่าคุณออกกังวลนะคะ หรือว่าต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณเลือกที่จะรอดูมากกว่า แล้วมาดูพลังงานของเขานะคะ ไพ่เดทนะคะ Temperance เจ็ดดาบ อืม เขา ดูทำตัวมีความลับจริงๆล่ะค่ะ พลังงานของเขานะคะ เป็นคนธาตุลม พลังงานของคนราศีพิจิก พลังงานของคนราศีธนูค่ะ จากพลังงานของเขานะ ที่ออกมาจากหน้าไพ่เนี่ย อืม บีมองว่า เขายังไม่ลืมคนเก่าค่ะ เขายังไม่ลืมความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณกับเขาเนี่ย อาจจะเจอกัน อาจจะรู้จักกัน แล้วเริ่มคุยกัน ตั้งแต่ในช่วงของพฤศจิกาหรือว่าธันวาปีที่แล้วนะคะ มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่เวลานั้น แล้วเหมือนกับว่าในตอนนั้นตัวของเขาเองน่าจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าพลังงานของเขาน่ะยังคงเป็นพลังงานของคนที่ ยังไม่ลืมอดีตนะคะ คุณน่ะคบกับเขาคือคุณให้ใจเขาเลยนะเนี่ย แต่ตัวของเขาเองยังก้ำกึ่ง ครึ่งครึ่งกลางกลาง อืม ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ ยังเหมือนกับว่ายังมีกำแพง ยังมีบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้เขาได้มากกว่านี้ หรือคุณยังไม่สามารถที่จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ เพราะเขาค่อนข้างปิดกั้นนะคะ เขาค่อนข้างปิดบังตัวตน เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว หรือเป็นคนที่ไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวอะไรให้คุณฟังสักเท่าไหร่เลย นอกจากคุณถาม นะคะ คุณถามก็อาจจะมีบอกบ้าง บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ แต่ ไม่ได้บอกทั้งหมด อืม ยังมีความลับที่เขาไม่ได้บอกคุณอีกเยอะมาก นี่คือพลังงานของเขา อ่ะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่คุณคิดถึงคนนี้เนี่ย เขานะคะ จริงจังและชัดเจนกับคุณไหม เขาจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณไหม สี่เหรียญ Judgment ราชาถือดาบ The Chariot สิบไม้ ห้าเหรียญ ยากมากเลยค่ะ อันที่จริงแล้วอะเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะ การคุยกันเขาคุยกับคุณเพียงแค่คนเดียว แต่การที่เขายังไม่จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณเนี่ยค่ะ เพราะเขายังไม่สามารถที่จะลืมคนเก่าๆได้ เขายังไม่สามารถตัดใจนะคะ ลืมอดีตได้จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะมันจึงเป็นการยากมากๆที่เขาจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณในอนาคต แล้วบีก็มั่นใจได้ว่าพอมันถึงจุดนั้นน่ะ ตัวของคุณเองเนี่ยแหละ อาจเลือกที่จะถอยแล้วก็ยอมแพ้ออกจากความสัมพันธ์ ต่อให้คุณจะชอบเขามากนะคะ ต่อให้คุณจะรักเขามาก ต่อให้คุณจะต้องการเขามากแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อคุณพยายามเพียงแค่ฝ่ายเดียว เพราะไพ่มันออกมาเป็นแบบนี้นะ เมื่อคุณพยายามเพียงแค่ฝ่ายเดียว คุณจะเริ่มรู้สึกเหนื่อย คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเหมือนไร้ตัวตนนะคะ ไม่มี เอ่อ ไม่มีค่าในสายตาของเขาเลย ทำอะไรไปก็เหมือนกับว่าเขาก็รับนะคะ เขาอาจจะพูดคำขอบคุณออกมา แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าออกมาจากใจ พอไพ่มันออกมาแบบเป็นความเหน็บหนาวในใจมากๆเลยนะ อืม ยากมากเลยนะคะ ที่จะได้ความจริงจังแล้วก็ความชัดเจนจากคนคนนี้ แต่ถ้าถามว่าเขาจริงใจไหม แน่นอนเขาจริงใจ นะคะ เขาจริงใจ ไม่ได้เป็นคนกะล่อนปิ้นป้อนอะไรนะคะ เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นแหละ เป็นคนตรงไปตรงมา แต่อย่างที่บีพูดไปว่าตัวของเขาเองอ่ะชอบทำตัวมีความลับ แล้วที่สำคัญเขายังไม่ลืมคนเก่าๆของเขาจริงๆค่ะ นี่แหละมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้นะคะ เขาคุยกับคุณเพื่อ เพื่อรอบางอย่าง มันมีไพ่จัสมินขึ้นมานะคะ เขาคุยกับคุณเพื่อรอบางอย่าง ถ้าเอาตามตรงเลยคือรอคนเก่าของเขา ฟังมันดูอาจจะใจร้ายไปสักนิดนะคะทุกคน คือบีอ่านตามหน้าไพ่แล้วไพ่มันออกเป็นแบบนี้จริงๆ ความหนักความเหนื่อยนะคะ อยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วถ้าตามไพ่บีก็มองว่าเป็นฝั่งของคุณ อืม ความชัดเจนนั้นเกิดขึ้นได้ยากนะคะ กับความสัมพันธ์กับคนคุยคนนี้ มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ เห็นไหม ไพ่ออราเคิลน่ะ เขาก็ออกมาเหมือนกับไพ่ทาโร่ล่ะค่ะ เล่าให้ฟังเหมือนกันเลยว่า สุดท้ายเราเนี่ยคุณน่ะเลือกที่จะปล่อยเขาไป เพราะคุณก็ยื้อเขาไว้จนสุดแรงมือของคุณแล้วนะคะ เมื่อคุณรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะตัวของเขาเองนะคะ เนี่ย คือเขารอคนคนนั้นอยู่นะคะ คือคนเก่าๆของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันยากมากที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกันนะคะ สิ่งเก่าๆ ความทรงจำเดิมๆ ยังคงอยู่ในใจของเขา มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ไปต่อกับคุณได้อย่างมั่นคงนะคะ อ่ะ มาดูพี่นางฟ้านะ เคลียร์พลังงานความคิดลบๆออกไปจากสมองของคุณนะ คุณสามารถที่จะฟังเสียงของหัวใจของตัวเองได้เลยนะคะว่าคุณต้องการเขา ยังอยากไปต่อกับเขาหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าในเวลานี้น่ะต่างก็มีความคิดถึงให้กันและกันนะคะ มีความชอบ มีความเข้ากันได้หลายๆอย่างนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ใช้เวลานะคะ ใช้เวลามากๆกว่ามันจะชัดเจนกว่ามันจะจริงจัง มันจะชัดเจนและจริงจังได้ก็ต่อเมื่อตัวของเขาเองตัดสินใจนะคะ ที่จะ ปล่อยความรู้สึกที่เขามีให้กับคนเก่าไปก่อน เขาจึงจะสามารถมาจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณได้นะคะ ความรู้สึกที่ถูกปิดบังเก็บซ่อนเอาไว้ มันยังคง ถูกซ่อนเอาไว้นะคะ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ยังไม่ได้มีการสารภาพอะไรออกมา แล้วพี่ก็มองว่าตัวของเขาเองไม่เคยบอกว่าชอบหรือบอกว่ารัก หรือแม้กระทั่งคิดถึงอะ แทบจะไม่ได้มีจากฝั่งของเขาเลยนะ น่าจะมีแต่ฝั่งของคุณนะคะ ที่พูดกับเขานะคะ แบบนั้น มาดูวันเกิดวันที่ราศีเพิ่มเติมนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบหกค่ะ คนที่เกิดวันที่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบ คนที่เกิดวันเสาร์ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข สี่สิบแปด สามสิบเจ็ด สิบห้า แปดสิบเก้า ยี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ